ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ วันที่สองนะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะ มารีวิวรถนะคะ มารีวิวรถต่อใหม่นะคะ เพิ่งเสร็จเลยนะคะ สีแดง ว้าว น่า นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ต่อใหม่ ลูกค้าอยากได้เป็นรถตีนาหรือรถบรรทุกอะไรก็แจ้งได้นะคะ อันนี้เราก็ทำการเทสระบบนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาทดสอบนะคะ ทดลองขับได้นะคะตอนนี้เอาเครื่อง เก้าห้า ทดลองระบบนะคะ เครื่อง เก้าห้า ทดลองระบบนะคะ ระบบไฟนะ สตาร์ทกุญแจเบรกมือนะคะ ต่อ ต่อใหม่นะคะ แถมแบตให้หนึ่งลูกนะคะ คันนี้นะคะเป็นโครงของ ที เอฟ อาร์ นะคะ อ่า นะคะ เกียร์ของ อีซู นะคะ
กว้างเมตรหกสิบ
กว้างเมตร กว้างเมตรหกสิบนะคะ ยาวสามเมตร
ยาวสามเมตรยาวซ้ายก็เครื่อง
นะคะ
เครื่องร้อยสิบ
อ๋อ เครื่องก็ร้อยสิบนะคะ เครื่องร้อยสิบนะคะ มือสองนะคะ อ่า นี่ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะมีเสียง อ่า นี่นะคะ อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักสอบถามได้นะคะ คันนี้ต่อใหม่นะคะ เพิ่งเสร็จเลย ราคาเฉพาะโครงนะคะ ถ้าแบบนี้เลยนะคะ จะเฉพาะโครงไม่รวมเครื่องนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้พื้นเรียบหรือกระบะอะไรก็ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ พื้นเรียบก็ แปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้ามีกระบะก็ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ
เดี๋ยวไปอยู่ใกล้
โอเคค่ะ